มะรุม โรคไตทานได้หรือไม่ มะรุมอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุรวมหลายชนิด มีทั้งวิตามิน A C แคลเซียม โพแทสเซียม และธาตุเหล็กในปริมาณที่สูงมาก ฝักมะรุม 100 กรัม มีโพแทสเซียม 460 มิลลิกรัม ฟอสฟอรัส 50 มิลลิกรัม ไตเสื่อมและผู้ที่มีค่าโพแทสเซียมในเลือดสูงควรเลี่ยงค่ะ มะรุมเป็นพืชในเขตร้อน สำหรับหญิงตั้งครรภ์หากรับประทานในปริมาณที่มากจนเกินไป ก็อาจจะทำให้แท้งบุตรได้ และยังรวมไปถึงผู้ป่วยโรคเลือดก็ไม่ควรรับประทานมะรุมเช่นกัน เพราะจะทำให้เม็ดเลือดแตกง่าย นอกจากนี้ผู้ที่เป็นโรคเกาต์ก็ไม่ควรรับประทานในปริมาณที่มากจนเกินไป เพราะมะรุมมีโปรตีนที่ค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับผักชนิดอื่น แต่ทั้งนี้ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่ปลอดภัย เพราะคนไทยนิยมนำมาประกอบอาหารมานานแล้ว แต่สำหรับผู้ที่คิดจะดูแลสุขภาพด้วยการหันไปซื้อมะรุมสกัดแคปซูลมารับประทานนั้น ก็ควรจะต้องระมัดระวังในการทาน และควรเลือกซื้อมะรุมแคปซูลที่มีอย.ด้วย หากท่านไหนยังไม่แน่ใจว่าโรคไตทานอะไรได้บ้าง ตอนนี้เจล 88 ได้จัดทำคู่มือหนังสือกินดีไตดีอายุยืนขึ้นมา คู่มือนี้เป็นตัวช่วยในเรื่องอาหารของท่านให้ทำได้ง่ายขึ้น ไม่ได้เหมาะแค่ผู้ป่วยไตเสื่อมเท่านั้น ผู้ที่เป็นโรคไตเรื้อรังอย่างอื่น ทั้งหัวใจ เบาหวาน ความดันสูง ไขมันสูง สามารถปฏิบัติตามได้ค่ะ ทานเจล 88 ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่สมบูรณ์ แข็งแรง มีความสุขกาย สุขใจ อายุยืนยาวค่ะ